그게 뭐야? 그게 뭐야?
นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน
처음 들었는데요. 처음 들었는데요.
เพิ่งเคยได้ยินเลยนะ เพิ่งเคยได้ยินเลยนะ
귀찮게 해서 미안해. 귀찮게 해서 미안해.
ขอโทษที่ทำให้รำคาญ ขอโทษที่ทำให้รำคาญ
자꾸 짜증내서 미안해. 자꾸 짜증내서 미안해.
ขอโทษที่หงุดหงิดใส่บ่อยๆ ขอโทษที่หงุดหงิดใส่บ่อยๆ
익숙하지 않아요. 익숙하지 않아요.
ไม่ชิน ไม่ชิน
한 번 더 기회를 줘요. 한 번 더 기회를 줘요.
ให้โอกาสอีกครั้งนะ ให้โอกาสอีกครั้งนะ
40살이 되었어요. 40살이 되었어요.
ฉันอายุ 40 ปีแล้ว ฉันอายุ 40 ปีแล้ว
다시 안 할게요. 다시 안 할게요.
จะไม่ทำอีกแล้ว จะไม่ทำอีกแล้ว
제 생각과 비슷하네요. 제 생각과 비슷하네요.
เหมือนที่ฉันคิดเลย เหมือนที่ฉันคิดเลย
좋은 친구가 되어 줄게. 좋은 친구가 되어 줄게.
จะเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ จะเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ
좋은 아침입니다. 좋은 아침입니다.
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า
너 진짜 귀찮다. 너 진짜 귀찮다.
เธอมันน่ารำคาญจริงๆ เธอมันน่ารำคาญจริงๆ
모두 잘 자요. 모두 잘 자요.
ฝันดีค่ะทุกคน ฝันดีค่ะทุกคน
오늘 비가 많이 와요. 오늘 비가 많이 와요.
วันนี้ฝนตกหนักมาก วันนี้ฝนตกหนักมาก
내가 좀 더 말해줄게. 내가 좀 더 말해줄게.
ฉันจะบอกอีกนิดนึง ฉันจะบอกอีกนิดนึง
자기 의견을 고집해요. 자기 의견을 고집해요.
ยึดความคิดเห็นของตัวเอง ยึดความคิดเห็นของตัวเอง
언쟁할 필요가 없어요. 언쟁할 필요가 없어요.
ไม่จำเป็นต้องเถียง ไม่จำเป็นต้องเถียง
귀에 익을 정도로 들어요. 귀에 익을 정도로 들어요.
ฟังจนคุ้นหู ฟังจนคุ้นหู
열이 나요. 열이 나요.
เป็นไข้ เป็นไข้
목이 아파요. 목이 아파요.
เจ็บคอ เจ็บคอ
근육통이 심해요. 근육통이 심해요.
ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกล้ามเนื้อ
온몸이 아파요. 온몸이 아파요.
เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งตัว
손목이 아파요. 손목이 아파요.
เจ็บข้อมือ เจ็บข้อมือ
진료비가 비싸요. 진료비가 비싸요.
ค่ารักษาจะแพง ค่ารักษาจะแพง
내일 운동하려고 해요. 내일 운동하려고 해요.
ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะออกกำลังกาย ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะออกกำลังกาย
원료가 부족해요. 원료가 부족해요.
สารไม่พอ สารไม่พอ
봉지에 담아주세요. 봉지에 담아주세요.
ช่วยใส่ถุงให้ด้วยค่ะ ช่วยใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
영수증 주세요. 영수증 주세요.
ขอใบเสร็จด้วยค่ะ ขอใบเสร็จด้วยค่ะ
불이 안 켜져요. 불이 안 켜져요.
ไฟไม่ติด ไฟไม่ติด
플러그를 꽂아요. 플러그를 꽂아요.
เสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กค่ะ
플러그를 뽑아요. 플러그를 뽑아요.
ถอดปลั๊กค่ะ ถอดปลั๊กค่ะ
수돗물이 안 나와요. 수돗물이 안 나와요.
น้ำประปาไม่ไหล น้ำประปาไม่ไหล
뜨거운 물이 안 나와요. 뜨거운 물이 안 나와요.
น้ำอุ่นไม่ไหล น้ำอุ่นไม่ไหล
싱크대가 막혔어요. 싱크대가 막혔어요.
ที่ล้างจานอุดตัน ที่ล้างจานอุดตัน
에어컨이 안 시원해요. 에어컨이 안 시원해요.
แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็น
바로 진행할 수 있어요. 바로 진행할 수 있어요.
ดำเนินการได้ทันที ดำเนินการได้ทันที
바로 시작할 수 있어요. 바로 시작할 수 있어요.
เริ่มต้นได้ทันที เริ่มต้นได้ทันที
날씨가 맑아요. 날씨가 맑아요.
อากาศแจ่มใส อากาศแจ่มใส
하늘이 아주 흐려요. 하늘이 아주 흐려요.
ท้องฟ้ามัวมาก ท้องฟ้ามัวมาก
기분 나쁘게 해서 미안해요. 기분 나쁘게 해서 미안해요.
ขอโทษที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ขอโทษที่ทำให้รู้สึกไม่ดี
학생이 아닌데요. 학생이 아닌데요.
ไม่ได้เป็นนักเรียน ไม่ได้เป็นนักเรียน
밥을 잘 챙겨 먹어요? 밥을 잘 챙겨 먹어요?
กินข้าวตรงเวลาไหม กินข้าวตรงเวลาไหม
잠을 잘 자요? 잠을 잘 자요?
นอนหลับสนิทไหม นอนหลับสนิทไหม
나 너 좋아하나 봐. 나 너 좋아하나 봐.
ฉันคงชอบเธอ ฉันคงชอบเธอ
아무나 좀 도와주세요. 아무나 좀 도와주세요.
ใครก็ได้ช่วยหน่อย ใครก็ได้ช่วยหน่อย
모두 건강하시죠? 모두 건강하시죠?
ทุกคนสุขภาพดีใช่ไหม ทุกคนสุขภาพดีใช่ไหม
내일은 덜 아플 거야. 내일은 덜 아플 거야.
พรุ่งนี้มันจะเจ็บน้อยลงนะ พรุ่งนี้มันจะเจ็บน้อยลงนะ
그 정보는 확실해요? 그 정보는 확실해요?
ข้อมูลนั้นแม่นยำใช่ไหม ข้อมูลนั้นแม่นยำใช่ไหม
나도 참여할 거예요. 나도 참여할 거예요.
ฉันก็จะเข้าร่วมด้วย ฉันก็จะเข้าร่วมด้วย
차 한잔 합시다. 차 한잔 합시다.
ไปดื่มชาด้วยกันเถอะ ไปดื่มชาด้วยกันเถอะ
김밥을 먹은 적 있어요. 김밥을 먹은 적 있어요.
ฉันเคยกินคิมบับ ฉันเคยกินคิมบับ